สำหรับท่านใดนะครับที่มีหม้อหุงข้าวนะครับที่ใช้งานไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ลองเช็คดูนะครับแผ่นร้อนยังใช้งานได้ไหม เอามิเตอร์วัดดูนะครับถ้าเข็มมิเตอร์มันขึ้นแสดงว่ายังใช้ได้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถถอดเอาแผ่นร้อนนะครับถ้าเป็นยี่ห้อที่ผมกำลังทำอยู่นี้มันจะมีน็อตล็อกอยู่สามตัวนะครับแต่แต่ขันไม่ออกหรอกครับเพราะว่ามันขึ้นสนิมนาน ผมก็ใช้หินเจียเจียน็อตสามตัวขาดแล้วก็ได้แผ่นความร้อนออกมาได้ครับ ตรงนี้นะครับคือเราใช้หินเจียเจียน็อตนี่ออกนะครับ สามตัวมันก็จะหลุดออกมานี่ครับ เพราะว่ามันขันไม่ออกนะครับ ก็ เราก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ออกมานะครับแผ่นกลมๆนี่ครับเป็นแผ่น ความร้อนที่หุ้มด้วย เหมือนเป็นอลูมิเนียมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนเป็นเหล็กหล่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมวัดดูนะครับไส้สายไฟนี้กับแผ่นที่ขาวๆนี้ไฟไม่ถึงกันนะครับ คือเราวัดยังไงมันก็ไม่เชื่อมต่อกันนะครับ มันแสดงว่ามันไม่รั่วนะครับเอาไปใช้ได้ครับท่านผู้ชมคือตรงนี้เป็นการแค่ทดลองนะครับเผื่อที่เราจะเอาไปใช้ทำเตาอบโอ่งเล็กๆหรือเป็นเตาที่อบอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเราต่อสายตรง จากช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้มันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวผมขอเวลาวางตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเรา ถ้าเราจะเอาไปใช้เราค่อยไปหาทำที่ ยึดดีๆนะครับ แต่ตอนนี้ลองดูก่อนนะครับ นี่ครับ ผมเสียบไฟเข้าไปแล้ว ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับเอามือไปอังดูรู้สึกร้อนๆนะครับร้อนขึ้นมาเลยนะครับนี่ร้อนขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเอากล้วยนี่นะครับเป็นกล้วยมันไม่โตนะครับเอา นี่ครับ มันจะมีความแดงขึ้นมาไหมนะครับเพราะว่านี่เป็นการทดลองนะครับ เด็กๆไม่ต้องไปทำนะครับ ต้องไป ปรึกษากับ พ่อแม่ก่อนนะครับนี่ดูสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ สีตรงนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ตับไปหาที่ว่าเราจะไปห้อยในโอ่งแบบไหนหรือเราจะหาโอ่งแบบนี้มานะครับนี่ เราจะไปวาง ลักษณะยังไงนะครับเพราะว่า เออร้อนร้อนนะครับนี่ร้อน เพราะว่าขนาดมัน หุงข้าวสุกนะครับเห็นไหมเราหุงข้าวแป๊บเดียวสุก มันมีความร้อนแรงนะครับแผ่นนี้ เพราะว่ามันจะมีแผ่นแท่งความร้อนอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับแผ่น นี่นะครับเริ่ม โอ้โหร้อนร้อนนะครับ เป็นเครื่องอบได้นะครับนี่เห็นไหมไหม้เลยครับนี่เห็นไหมไหม้นะ ลงไปแป๊บเดียวไหม้เลยครับนี่ เดี๋ยวจะพลิกฝั่งนั้นมาให้ดูอีกนะครับ นี่ครับเครื่องร้อนที่ ข้างในมันจะเป็นแท่งเป็นแท่งที่เป็นวงกลมนะครับร้อนๆนะครับ มันจะมีพวกที่เครื่องย่างคล้ายๆกันกับ เตารีด นะครับเตารีดอะไรได้นะครับ ตอนนี้เริ่ม น่าจะร้อนมากแล้วนะครับอุณหภูมิเพราะว่าเรามือมาอังไว้ตรงนี้โอ้โหร้อนนะครับ นี่ครับความร้อนมันเริ่มสะสมขึ้นมาแล้ว นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเอาฝั่งพลิกฝั่งนี้มาดูครับ เดี๋ยวพลิกอีกฝั่งหนึ่งมาดูนะครับว่าจะร้อนขนาดยางเริ่มออกแล้วนะครับ ต้องเอาไม้เขี่ยนะครับ เพราะว่าผมวัดระบบดูแล้วนะครับว่านะ นี่นะอ่อนนะครับอ่อนแล้ว เป็นเครื่องอบได้เลยนะครับนี่เป็นเครื่องอบ โอ้ร้อนแรงนะครับนี่นี่ขนาดอยู่ในที่โล่งนะครับ ถ้าเราเอาไปไว้ในที่แบบ ในโอ่งเล็กๆแคบๆเป็นเครื่องอบดีๆนี่นะครับเนี่ย นี่นะปลายปลายไม้สุกเลยครับนี่ปลายปลายไม้มันไหม้เลย เดี๋ยวจะ เราดูนะครับว่าจะร้อนแรงไหมเอาใบตำลึงนะครับนี่ใบใบตำลึงนะนี่ เอาใส่ลงไป ป๊าบ ใบตำลึงนะครับจุบตัวจะไหม้เป็นไฟขึ้นมาหรือเปล่านะครับนี่ใบตำลึงนะ โอ้เป็นควันเลยนะครับ ไหม้ไหมไหม้ไหมไหม้ไหม ตรงที่สัมผัส แป๊บเดียว นะครับนี่นะโยนลงไปแป๊บเดียว นี่ครับเป็นไปทำเครื่องอบเครื่องอะไรได้นะครับ ตัวนี้นะครับมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะนะครับสำหรับเตาที่ อ่าหม้อหุงข้าวหรืออ่า เป็นที่มีแท่งความร้อนนะครับเราน่าจะไปทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่างนะครับถ้าระบบมัน หุงไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้ดูตรงนี้ตรงที่สัมผัสกับเหล็กมันไหม้เลยนะครับ ดูเป็นควันเลยครับไหม้เลยเดี๋ยวเฉียกมาให้ดู อันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะครับถอดปลั๊กแล้วนี่ปลั๊กนี่ นี่ครับดู ไหม้ เลยนะครับตรงนี้ไหม้เลยยังร้อนอยู่นะนี่นะ ไปทำเตาอบได้นะครับท่านผู้ชมอย่าทิ้งนะครับหม้อหุงข้าวเก่า